คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ หัวข้อแฟนเก่าจะกลับมาไหมก็จะเป็นคลิปสั้นๆคร่าวๆนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆเข้ามาเจอคลิปนี้นะ ความบังเอิญอาจจะไม่มีอยู่จริงนะ เพื่อนๆอาจจะอยู่ในสถานการณ์ในเรื่องของแฟนเก่า อย่างนี้จะกลับมาไหม เขาจะกลับมาไหมแล้วจะยังไงนะคะ เรามาเปิดไพ่กันเลยเนาะ เขาจะกลับมาไหมแล้วจะยังไงกับเรา แฟนเก่าเขาจะกลับมาไหมและเขาจะยังไงกับเรา เขาจะยังไงกับเราสำหรับเพื่อนๆ มีไพ่10เหรียญ มีไพ่7เหรียญ เดทเนาะ มีไพ่อัศวินเหรียญ มีไพ่2ไม้เท้า กวางมองว่ายังมีการติดต่อสื่อสารอยู่ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นั้นจะจบไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นการติดต่อมาด้วยพันธะอะไรบางอย่าง ในเรื่องของผลประโยชน์ธุรกิจที่ทำร่วมกันนะ หรือ ในเรื่องของความรับผิดชอบที่มันอาจจะปฏิเสธไม่ได้นะ ราศีนะคะที่แฟนเก่าจะกลับมามีชาวราศีพิจิกธาตุดินมังกรพฤษภกันได้นะคะ มาดูซิว่าเขาจะ take action ยังไง เขาจะ take action กลับมาในลักษณะไหนยังไง กับเรา เขาจะ take action ยังไง 8 ดาบ 6 ดาบ High Priestess มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจหรืออาจจะมีเรื่องของการช่วยเหลือเข้ามาเกี่ยวข้อง บางคนเข้ามาเพราะผลประโยชน์ในเรื่องของการเงิน หรือว่าเขาอยู่ในช่วงของวิกฤต ที่มันไม่ดี อีกราศีหนึ่งที่แฟนเก่าจะกลับมานะคะ มีชาวราศีมีน หรือคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มาดูซิว่า ถ้าเขากลับมาแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง 5 เหรียญ 10 ถ้วย ราชาถ้วย เด็กถือเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ Tower กวางมองว่าตัวคุณเองน่าจะพยายามหนีความสัมพันธ์นี้มากกว่าที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าตัวคุณอาจจะโฟกัสที่ความสุขของตัวเอง นะคะ หรือถ้าคุณ คิดที่จะกลับไปติดต่อสื่อสารนะ กวางมองว่าเหตุการณ์ซ้ำๆวนๆเวียนๆมันจะเกิดขึ้น คือ มันจะเกิด การวนเวียนในเรื่องเดิมอะ คุณมีปัญหาอะไรกันใน เรื่องเก่าๆที่ทำให้ความสัมพันธ์จบกัน ปัญหานั้นมันมีโอกาสที่จะวนกลับมา เป็นปัญหาเป็นปมปัญหาได้อีก ซึ่ง เราอาจจะต้องยอมรับกับการที่เราเลือกที่จะกลับไป แต่มันไม่ได้มีอะไรถูกผิดนะ ถ้าเราจะกลับไปในจุดจุดนั้นนะคะ เราจะกลับไปก็ได้ หรือเราจะไม่กลับไปก็ได้นะ มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเรานะคะ แต่ในมุมมองของกวาง กวางจะบอกว่า คนเราไม่ควรที่จะไปเรียนบทเรียนซ้ำ ไม่ควรที่จะไปเรียนบทเรียนซ้ำ เพราะเราควร ที่จะเรียนจบบทเรียนนั้นนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ กับชีวิตใหม่ ซึ่งไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปเริ่มต้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใหม่ เราอาจจะเริ่มต้นจากการรักตัวเองก่อนก็ได้นะคะ และนี่คือ energy พลังงานทั้งหมด ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนที่อาจจะมีแฟนเก่ากลับมาได้ค่ะ